แล้ว แล้วเป็นหยังต้องมาสั่งถ้วยน้อยคือหนูนำนี่ เห็นหนูอยากลดหุ่นก็อยากนำเนาะคุณเตน
พี่ก็
พุงสวดๆจั่งซี้กินอิ่มจักเทื่อติ พริกใส่บ่นี่
ใส่ไม่ใส่ก็เรื่องของพี่
เห็นหนูกินหยังก็อยากกินนำตลอดเนาะเจ้านี่เนาะ สั่งถ้วยน้อยก็สั่งนำ
ช่วงนี้ ก็ลดหุ่นตามหนูนั่นแหละ
โอ้ ขี้ผูสวดอุ้งลุง พอเครื่องท้องบ่น่ะคุณแตนเจ้า
อืม
อืม
ไม่ต้องปรุง แกหมูเอาไหมล่ะสั่งเอาเด้อ
กินส่ำนี้พอถ้วยน้อยน้อย
โอ้ย ถ้วยน้อยๆไม่ใช่ปลาเป็นสิบถ้วยนี่น้องอ๋อ
อืม
อ๋อคนอื่นเขากินแต่ชามใหญ่ มันไม่ของพี่
อืมแซ่บนะเนี่ย
ตอนไหนน้องอ๋อจะลดหุ่น
ก็ก็ให้หนูกินนำนะครับคุณแตน ลดหุ่นก็ประหยัดตังค์ไปพร้อม
เออ
อืม
น้องไอซ์เอาไหมจะได้หารกันนะเนี่ย น้องใหม่เอาไหมจะได้หารกัน
เอา อืม
อ๋อจะได้หารกัน
อุ้ย
อ่ะเพราะว่า
ลดหุ่นอยู่ค่ะช่วงนี้
เพราะว่าหารกันมีคนลดหุ่น อืม อ๋อไปยกอะไรเต็มเต็มร้าน
อืม คุณแตนหมดแล้วอ่ะ มันบ่ค่อยอยู่ท้องแหม
ตอนไหนจะลดหุ่น
ลดหุ่นน่ะมันเป็นข้ออ้าง
น้องไอซ์เอาทิชชู่มาที่ปากเปื้อนโอ้ยกินอะไร
ช่วงนี้ประหยัด
อ๋อเช็ดปากน้องไอซ์เขา
จ่ายให้ได้ก่อนบ่ถ้วยหนึ่ง จ่ายให้ก่อนได้บ่ ลดหุ่นน่ะเป็นข้ออ้างซื่อซื่อแต่ว่าเอาเงินมาส่ำนี้
เวลาทวงน่ะก็ทวงยากทวงเย็นพี่เห็นโอรส
จ่ายให้บ่ เอาพิเศษอีกถ้วยหนึ่งจั่งซั้น บ่ได้ลดหุ่นหยังดอก เอาพิ พิเศษอีกถ้วยหนึ่งครับ แม่นครับแม่น
โอ้ยพอใจก่อนนี่สั่งพิเศษเลยเนาะน้องออส
เอ้า โอ้ยเนาะ ก็จ่ายให้ก่อนเทื่อสองเทื่อดอกคุณแตน
ก็นั่นลดหุ่นลดหุ่น
ลดหุ่นอิหยังล่ะ ประหยัดตัง
เวลาทวงก็ทวงยากทวงเย็น
ก็ลงบัญชีไว้เดี๋ยวคุณแตนเงินเดือนออกค่อยหัก